สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปที่อิเกียบางใหญ่กันค่ะ เดินทางด้วยรถไฟสายสีแดง เราขึ้นสถานีที่สถานีหลักหกม.รังสิตค่ะ ค่ารถไฟไปสถานีกลางบางซื่อ 42 บาทค่ะ พอลงจากรถไฟสายสีแดงแล้วนะคะ เราก็ต้องไปต่อที่รถไฟสายสีน้ำเงินค่ะ เพื่อที่จะไปต่อที่เตาปูน แล้วก็ไปลงที่สายสีม่วงบางใหญ่ค่ะ รวมเป็นเงิน 45 บาทค่ะ นี่เราก็เดินเข้ามาอยู่ในอิเกียแล้วนะคะ ก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ นี่จะเป็นศูนย์อาหารชั้น 3 ค่ะ มีอาหารหลากหลายมากเลย อันนี้จะเป็นบุฟเฟ่สลัดบาร์ค่ะ อยู่ที่ 149 บาทค่ะ ค่าเดินทางไปกลับรวมกันอยู่ที่ 174 บาทค่ะ ถือว่าเป็นเรทราคาที่พอรับได้ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ